วัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทยรอย์เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับการจับกลุ่มผู้ต้องหาวัยหกสิบเอ็ดปีนะครับที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเมื่อยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นผู้ต้องหาคนนี้มีชื่อว่านายวัฒนาภุมเรศนะครับซึ่งก็เป็นวิศวกรไฟฟ้าและขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนว่ามีคนอื่นเกี่ยวข้องหรือเป็นผู้ที่สั่งการอยู่เบื้องหลังหรือไม่อย่างไรนะครับ นอกจากนั้นพนักง,งานสอบสวนก็ยังได้พบหลักฐานนะครับนาฬิกาแขวนรูปอดีตนายกทักษิณชินวัตรผ้าสีแดงและอุปกรณ์ประกอบระเบิดจํานวนหนึ่งด้วยเหมือนกันซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้นะครับว่าลุงวัฒนาภูมิเรศเป็นผู้วางระเบิดดวงปันพระมงกุฎเกล้าจริงหรือไม่นะครับก็คงต้องรอการสอบสวนอีกระยะหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามก็มีรายงานข่าวออกมาจากพนักง,งานสอบสวนนะครับว่าลุงวัฒนานั้น ได้ให้การรับสารภาพแล้วว่าเป็นผู้กระทําจริงและอ้างว่าเป็นผู้ที่วางระเบิดอีก6จุดตั้งแต่ปี2550ที่ผ่านมาเนื่องจากไม่พอใจต่อการทํารัฐประหารนะครับแล้วก็โอดแค้นที่ทหารนั้นเข้าสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี53นะครับ ร่วมวัฒนาจะมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับขบวนการต่อต้านเผด็จการทหารไทยหรือว่าขบวนการต่อต้านรัฐบาลเผด็จการของไทยที่เคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศหรือไม่นะครับมาฟังคําชี้แจงหรือว่าคํายืนยันเรื่องนี้จากคุณโกตีนะครับคุณวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณกันอีกสักครั้งหนึ่งสวัสดีครับคุณโกตีครับสวัสดีครับคุณจอมครับขอบคุณนะฮะที่สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับครับขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ผู้ต้องหาที่จับตัวได้ที่พนักง,งานสอบสวนกําลังสอบสวนอยู่ขณะน,นี้คุณกติรู้จักกับคุณลุงวัฒนานี่ไหมฮะผมไม่รู้จักครับอ๋อกับแล้วแล้ว,แล,วแล้วคิดอย่างไรกับผู้ต้องหาคนนี้หรือว่าสิ่งที่ทาพงพนักงานสอบสวนค่อนข้างจะมั่นใจว่าเป็นผู้วางระเบิดโรงบาลพระมงกุฎฮะมีสองสามประเด็นประเด็นที่หนึ่งคุณลุงวัฒนาเนี่ยทำงานอยู่กอฟอพอการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งตรงนั้นก็ต้องทุกโซนต้องทราบว่าอที่นู่นมันเหลืองจ๋าอยู่แล้วใช้คําว่าเหลืองจ๋าอยู่แล้วซึ่งอยู่ๆมีพนักงานไฟฟ้ามาเป็นคนวางระเบิดในผมดูฟังดูท่าแม่งท่าแม่งนะครับเพราะผมเคยเข้าไปที่กองฟอฟฝ่ายผลิตแล้วโดนพวกเสื้อเหลืองล้อมตอนที่ไปเอาข้าวของบริจาคไปช่วยน้ําท่วมผมถึงจาได้เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นเป็นเหลืองทั้งหมดหหก็เลยอยู่มีลุงพนาโผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ทราบเพราะอะไรประเด็นที่สองอมีข่าวบอกว่าสารภาพปกคดีตั้งแต่ปี50สิบกว่าปีถามว่าสิบกว่าปีสามสามคดีแรกบอกว่าสามคดีแรกนี่เป็นเวลาสิบกว่าปีมาแล้วที่ทำแล้วคุณยืนยันได้ยังไงในเมื่อสิบกว่าปีหลักฐานมันอยู่ไหนมไม่มีหลักฐานอะไรเลยคือเขาสารภาพเขาพูดยังไงก็เชื่อเลวหรือว่าคุณมาคับให้เขาพูดแล้วประเด็นต่อมาอีกสามคดีบอกว่าทั้งกองฉลากด้วยทั้งสนามหลวงด้วยทั้ง โรงพยาบาลพมกุดด้วยมันอะไรเขาจะสารภาพขนาดนั้นค <c oughs> ไม่มีใครแล้วครับอยู่ๆเอาความตายไปหาตัวเอง <c oughs> นะประเด็นที่สาคัญที่สุดวันนี้ทําไมคุณจับปุ๊บทหารกักเขาไวใ้ในในค่ายทหาร <c oughs> ไม่ให้ตารวจสอบอื <c oughs> ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจครับคุณเอาไปทําไมในค่ายทหารเอาไปกักไวท้ทําไมในเมื่อสอบสวนก็ต้องให้ตํารวจสอบสวนอยู่แล้วคุณไม่ใช่พนักงานสอบสวนถ้าเขาผิดจริงเนี่ยอันนี้ฟังว่าเขาพูดอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้มีแต่ข่าวออกมา เพราะฉะนั้นมันดูรัดท่าแม่งท่าแม่งอผมไม่ได้อผมไม่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์นะครับว่าคุณลุงนี่จะทําคนเดียวหรือว่าไม่ได้ทอเพราะรู้แล้วตั้งแต่ข่าวออกมาลุงวัฒนาไม่เคยสัมภาษณ์อะไรเลยอืก่อนหน้านี้บอกว่าไม่มีกล้องไม่มีข่าวอยู่ๆมีข่าวมีกล้องมีภาพแล้วภาพปิดหูปิดตาเนั้นภาพอะไรก็ไม่รู้ใช่คุณลุงหรือเปล่ามีใครยืนยันหรือยังอืฝ่ายนี้ออกข่าวฝ่ายเดียวสําคัญที่สุดออกสามปีก็ใช่ประวิตย์เมื่อวานนี้สัมภาษณ์แบบดีใจ บอกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วก็ใช่นั่นหมายความว่าวันนี้คุณเล่นงานไม่เลิกเออาร์ก็โยนให้พวกเสื้อแดงเสื้อแดงพวกฝ่ายที่ตลอดเวลาแม้แต่สิบปีที่ผ่านมาแต่ฝ่ายเสื้อเหลืองที่ปิดบ้านปิดสนามบินเผาบ้านเผาเมืองนะฮะแม้แต่กรบมศยังไม่มีคดีคว่มคือถ้ามีคดีก่อการร้ายคดีร้ายแรงแต่เป็นพวกเสื้อแดงทั้งหมดแล้วมันเนียนเหลือเกินเหมือนที่ผมโดนที่สําคัญเหมือนที่มีคนโดนจับข้อหาอาวุธเยอะๆตอนที่ครูคศใช่ไหมครับ แล้วก็มีโลโก้สหพันธ์ไทยอยู่ที่อาวุธทุกอันเลยทุกกระบอกมีโลโก้ผมด้วยมีรูปผมด้วยมีธงผมด้วยแล้วก็มีผ้าแดงสานนผมเหมือนกันวันนี้โอ้โหในห้องมีนาฬิการูปพระสิล์มีผ้าแดงอีกเออพยานหลักฐานที่พบในลักษณะนี้เนี่ยมันมันมันมองได้อย่างไรฮะหรือว่าคิดอย่างไรคือผมมองแล้วปาหี่ครับผมปาหี่คือถ้ามันจับได้ถ้าบริสุทธิ์ใจจริง จับได้ปุ๊บมึงต้องตำรวจแถลงข่าวทําไมต้องเอาไปแค้นในกรมทหารเอาไปกักทำไมเออมึงต้องพูดอย่างนี้นะมึงต้องว่าอย่างนี้นะมึงต้องเออย่างนี้นะเพราะบ้านนี้เมืองนี้ไม่มีองค์กรอิสระต่างๆสามารถตรวจสอบความเลวรามของทหารไทยของรัฐบาลไทยได้ณปัจจุบันผมเชื่อว่าวันนี้นะครับปายฮีครับเพราะฉะนั้นไม่เชื่อว่าลุงวัฒนาไม่ใช่ผู้กระทําจริงกับการวางระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ในความเชื่อคุณกติเขาเป็นผู้ถูกกระทาคุณผู้ชม,มวันนี้มีแต่ข่าวจากค่ายทหารอยู่ในค่ายมีนักข่าวคนไหนกล้าถามกล้าถ่ายรูปมั่งไอ้มึงพูดอย่างนี้นะก็ต้องพูดวันนี้สีเวลายังไม่เห็นหน้าผู้ต้องหาเลยครับอืมครับทุกว,นนวันนี้มีแต่ข่าวนะครับมีแต่ข่าวเอารูปจากคนปิดปากผ้าปิดปากจากกล้องมาจากไหนมาก็่รุบเมอุเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าคุณวัฒนาเนี่ยถูกกระทํา เป็นผู้ถูกกระทําครับผมเพราะถ้าวันนี้นะครับถ้าคุณพัฒนาทาเองนี่ยผมเชื่อว่าระดับวิศวกรเขาทํางานการไฟฟ้านะครับเขาจงรักภักดีแล้วคนระดับความรู้ระดับนี้ครับไม่มีใครบ้าเอาระเบิดไปวางในโรงพยาบาลอย่างนั้นหรอครับยิ่งออกข่าวว่าเขาเกลียดทหารถ้าเป็นผมผมก็ไปทําพิ่ทหาร ผมระเบิดค่ายทหารครับระเบิดบ้านนายทหารก็ <ละ S 2> ไม่มีใครทาโรงพยาบาลหรอกครับ,รบมีแต่พวกมันทั้งนั้นครับที่ทําได้ทุกอย่างมึมีความพยายามอยู่เหมือนกันในการที่จะโยงลุงวัฒนาให้มาเกี่ยวข้องกับคุณกวตีหรือขบวนการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลคอสชอในต่างประเทศอันนี้จะเตรียมรับมืออย่างไรฮะผมไม่รับมือครับเรามีแต่ลุกครับคุณจอมวันนี้เราลุกทุกวันผมถามคุณจอมนิดหนึ่งคุณวัฒนาคนเดียววันนี้ทั้งรัฐบาลนะครับรัฐบาลทหารนะครับ โอ้โหเต้นกันทั้งรัฐบาลขนาดคนเดียวแค่นี้ถ้ามันจริงเนี่ยแต่นี้มันไม่จริงครับเหมือนผมเนี่ยผมคนเดียวครับสามารถเขย่ารัฐบาลได้ทั้งรัฐบาลเนี่ยผมถามว่าใครใจกันแน่แล้ว mm hmm. ที่สําคัญนะครับตั้งแต่มีรัฐบาลคอสอชอมาเป็นรัฐบาลที่เก่งที่กล้าที่สุดแต่วันนี้ระเบิดมากที่สุดจี่สิบกว่าครั้ง mm hmm. มีรัฐบาลนี้ครับที่ระเบิดมากที่สุดยิ่งลาก mm hmm. ยังมีสิบกว่าครั้ง mm hmm. ระเบิดน้อยที่สุดในยุคสรุยุร เพราะฉะนั้นวันนี้มันนี่มันอะไรกันขนาดทหารเต็มบ้านเต็มเมืองมีอํานาจครับบ้านครับเมืองมีมอสิบสี่แต่วันนี้ระเบิดมากที่สุดระเบิดใจกลางเมืองที่ระเบิดที่ไม่เคยเกิดในโรงพยาบาลก็เกิดในยุคคอสอชอนี่มันอะไรกันถามกลับไปหน่อยครับนี่อะไรกันครับ,รบซึ่งทุกครั้งที่เกิดระเบิดเนี่ยพนักง,งานสอบสวนเจ้าหน้าที่ของรัฐก็จะมองไปที่คุณกติว่าอยู่เบื้องหลังของเกือบจะเรียกว่าทุกๆระเบิดที่เกิดขึ้นในเมืองไทยในเวลานี้ครับ Mm hmm. แม้แต่ข่าววันก่อนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยสักสักครั้งเดียวหรือว่ามีมีอยู่บ้างฮะในการระเบิดในลหลายๆครั้งที่ผ่านมาไม่มีครับผมไม่ทําในที่สาธารณะ mm hmm. ผมไม่ทําสิ่งปลูกสร้าง mm hmm. ผมไม่ทําสิ่งที่ไม่มีชีวิตหรอกครับออื mm hmm. และโดยเฉพาะชีวิตของบริสุทธิ์ประชาชนครับไม่มีใครบ้าไปทําในโรงพยาบาลอย่างนั้นอ mm hmm. เราต่อสู้วันนี้ครับเราต่อสู้เป็นตัวแทนของประชาชน mm hmm. ต่อสู้ทุกรูปแบบ เพื่อความสุขความอยู่ดีกินดีของประชาชนคนไทยไม่ได้ทําเพื่อคนหนึ่งคนใดฉะนั้นครับไม่มีใครคิดที่จะทําร้ายประชาชนแต่ผมมีความคิดที่จะทําลายโจรปล้นชาติทําลายกลางฉินที่มันคลองบ้านคลองเมืองตรงนั้นมากกว่าโดยเฉพาะทหารชั่วคอสชเพราะฉะนั้นครับพวกเราเป็นคนที่กินข้าวเรามีมันสมองเราจะไม่ทําร้ายประชาชนไม่ทําร้ายสิ่งของสาระเด็ดขาด คใครตัวต้นเหตุเราทำร้ายคนนั้นมากกว่าฉะนั้นครับการที่มันโยนข้อหาต่างๆเข้ามาเนี่ยครับผมไม่สนใจครับแล้วผมไม่ละคายผิวเนาะผมไม่ทำจกกับกลุ่มอาวุธสงครามเนี่ยก็มีอยู่เรื่อยๆในในในเมืองไทยตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะล่าสุดที่มีฐานอากาศเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ้นอาวุธตามแนวชายแดนดูเหมือนจะมีความพยายามที่จะโยงมาหาคุณโกตีเหมือนกันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันไหมครับสั่งซื้ออาวุธมาเพื่อจะมาใช้เคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมต้องขอบคุณคุณจอมมากๆที่ให้โอกาสได้พูด mm hmm. ผมหยุดไปตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาอาวันที่สิบพฤษภาคือวันเกิดผมจนถึงวันนี้ mm hmm. นะครับก็เดือนกว่าๆที่หยุดไปเพราะว่าหนึ่งเราทำงานในพื้นที่เรา mm hmm. ทำงานอยู่อยู่ๆก็มีข่าวอันตูมตรงนั้นนะจับอาวุธตรงนี้โกตีตลอดเวลา mm hmm. คือมันเป็นโลโก้แห่งความรุนแรงทั้งที่ผมไม่เคยสร้างความรุนแรงกับใครนะครับตั้งแต่จับอาวุธตั้งแต่ ปาหีจับอาวุธที่รับลูกกามาแล้วจนถึงอาวุธล็อตใหญ่ของทหาร่างอนนากาศถามนิดนึงครับผมบอกหลายครั้งแล้วว่าถ้าผมทําได้ขนาดนั้นนะครับนะผมไม่ปล่อยให้โดนจับหรอกครับมีอาวุธขนาดนั้นนะครับผมพาพี่น้องครับลุกฮือปฏิวัติครับเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองไล่คนชั่วออกจากแผ่นดินไปแล้วมผมเสียใจมากมากและรู้สึกสมเพชกับสื่อในเมืองไทยขออนุญาตเอ่ยนิดนึงนะครับคุณจอมไม่ว่าไรทีวีทีนิว สนธิยานหนูแก้วนะครับที่มันลืมชาติลืมตระกูลไปเปลี่ยนนามสกุลตัวเองซะนะครับไม่ว่าปองตองแปดอัญชลีภายรักนะฮะเดอะเนชันไอกระหนกทุกคนพวกนี้มันเท็จหมดครับเอาความเท็จมาพูดหาว่าอะไรก็คือโกตีหมดวันนี้ผมไม่ได้อยู่เบื้องหลังใครครับผมอยู่เบื้องหน้าอยู่เบื้องหน้าคือครับต้องทําทุกอย่างต่อสู้เอาความจริงเอาความเรวความชั่วของทหารชั่วคอสอชอของรัฐบาลชั่วนี่มาประจานมากกว่าฉะนั้นครับผมจะไม่ทําอะไรรับหลังครับ ถ้าผมมีขนาดนั้นครับผมไม่รอให้มันโดนไล่ลดล่าขนาดนี้หรอกครับอฉะนั้นวันนี้ครับไม่มีทางเด็ดขาดครับกินยังไม่มีจะกินครับคุณจอมครับครับลําบากยากเข็นครับอย่างที่บอกไม่ใช่จะทามากนี่คือเรื่องจริงครับขนาดผมนะครับได้กินน้อยใช้น้อยนะฮะกินอยู่ลําบากผอมลงนิดนึงก็กล่าวหาว่าเป็นมะเร็งกล่าวหาเป็นวัณโรคกล่าวหาต่างๆหาว่าดูดยาบ้าดูดกัญชาค้ายาเสพติดผมเกิดมาครับรูปลักษณ์ผมอาจอย่างนี้ผมไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยสุหรี่ไม่แต่โวนเดียตั้งแต่เกิดมา ฉะนั้นใครที่กล่าวหาผมศาสนาครับผมไม่ว่าใครครับผมแอนอกรับหมดนะครับอะไรไม่ดีครับคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคอสชครับนะฮะโยนมาโกตีครับระเบิดที่ไหนคิดไม่ออกบอกมาครับโกตีแน่นอนเอาเลยครับครับคุณช่วยให้หมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งครับที่เป็นหมาขี้เลื้อนหมาวัดธรรมราครับมาเป็นพยักเนี่ยดีมากๆครัมากครับแต่อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ครับการที่คุณกล่าวหาซ้ำซากบ่อยๆมากความชอบทมนะครับและความ เป็นธรรมจะอยู่ข้างผมความอายุที่ทำความไม่ชอบธรรมจะเกิดข้างคุณเพราะแต่ละความที่พูดออกมาครับมันไม่มีความจริงอืฉะนั้นวันนี้นะครับพูดให้ตายก็ไม่มีใครเชื่อเพราะผมไม่มีสันดานและไม่มีนิสัยทําอย่างนั้นผมบอกแล้วผมสู้นี่ครับ,รบสู้เพื่อประชาชนไม่ได้สู้เพื่อตัวเองครับตอนนี้คุณโกติเอง <c oughs> ยังอยู่ในลาวไหมครับเพราะว่าล่าสุดเห็นทางเลขาสมชออกมาบอกว่าได้ประสาน ได้ประสานกับทางการลาวให้ติดตามความเคลื่อนไหวของคุณโกตีแล้วก็ตอนนี้ทางลาวเองก็มีการแจ้งเตือนแล้วก็มากํากับควบคุมโกตีอยู่ด้วยอีกทางหนึ่งเป็นอย่างนั้นไหมครับนี่แหละครับนี่คือโกหกทั้งหมดอสอนอชอรหรือว่าสอมอชคอณะส,ะสภาความมั่นคงแห่งชาติผมเสียเสดยดานก็รมมาที่จ้างคนมาครับพวกมึงนี่ไม่มีข่าวจริงแม้แต่นิดเดียวผมบอกแล้วตั้งแต่งวดที่แล้วว่าผมไม่ได้อยู่ในลาวตั้งนานแล้วครับคุณจอมครับ ผมบอกแล้วว่าตอนแรกผมเข้าอีสานใต้ผมอยู่อีสานใต้ผมทำบนชนพอระยะหนึ่งนะครับที่ผมทิ้งลายที่ผมไม่มีไลายไม่มีโทรศัพท์เพราะว่าผมป้องกันการตรวจสอบและการสืบหาที่อยู่ของผมผมกับสายประเด็นนะครับพวกเราทํางานนะฮะอยู่ในเมืองไทยตอนนี้ผมอยู่ในเมืองไทยครับผมไม่ได้อยู่ในลาวฉะนั้นคุณที่กล่าวหารัฐบาลลาวตลอดเวลาครับคุณควรจะเอาเรียกว่าตักน้ําในกระโหลกจะโง่ดูเงาเรียกว่าคุณนี่โง่มากอยู่ในเมืองไทยกล่าวโดยที่ เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ไม่ไม,ไม่ไม่ทราบเหรอฮะนี่ไงเพราะวันนี้ครับความเสื่อมความชอบธรรมครับพวกมันครับลดลงเรื่อยๆรืยเรามีแนวะรูปเล็เป็นชาวบ้านที่เขาไม่พูดแต่เขาทําลงมือครับผมอยู่ไปไหนมาไหนครับแรกแลกรู้ว่าลําบากตอนหลังเขารู้ว่าผมโดกนกระทาตลอดเวลามีแนวร่วมีชาวบ้านเห็นใจครับเราไปไหนได้ราการต้อนรับอย่างดีนะครับ<ม>ให้ที่หลับที่นอนนะครับพร้อมได้ยะร่วมมือกัน ฉะนั้นการทํางานของเราครับรวมทํางานแบบแทรกซึมผมไม่อยากดังนะครับแต่วันนี้มันไม่อยากดังก็ดังตลอดเ <AI S 2> ออตรงไหนก็โกตีตูมตรงไหนกโกตีฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะดังให้ดูครับรอเวลาสมควรก่อน,น,นตอนนี้ทวามืปนที่เคลื่อนไหวอยู่ในในเมืองไทยตอนน, <c oughs> นี้มันก็มันก็ทาได้แห้ว <c oughs> หมายถึงว่าเจ้าที่รัฐเองตํารวจเองอะไรอย่างก็ก็เจ้าที่ข้าราชการก็คงจะทราบใช่ไหมฮะว่ารู้ไหมฮะหรือว่าไม่มีใครรู้เลยหรือย,ยังไง เจ้าหน้าที่รัฐนะครับผมบอกเลยครับวันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นตพร้อมที่จะลุกมือร่วมกับประชาชนโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐระดับชั้นผู้น้อยที่เขาอัดพันทันใจฉะนั้นวันนี้ครับรู้ไม่รู้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าวันนี้คนที่ช่วยเหลือเรานะนะเก้าสิบแปดแปดสิบเปอร์เซ็นครับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่รัฐจับมือกันฉะนั้นนะครับไม่ต้องห่วงครับผมปลอดภัยร้านเปอร์เซ็นต์ผมอยู่ในไทยมาร่วมสองเดือนแล้วนะผมทำงานอยู่ตลอดเวลา เแต่วันนี้ผมใช้ยุทธการป่าล้อมเมืองผมบอกแล้วว่าเมืองไทยครับไม่ใช่กรุงเทพขอให้อยู่ตรงไหนก็ได้ครับเราสามารถทํางานได้หมดรอวันเวลาครับตรงไหนที่นะครับอันตรายตรงนั้นคือที่ปลอดภัยที่สุดผมจะบอกคุณจอมครับยุทธศาสตร์อย่างนี้ครับเรารู้ฉะนั้นวันนี้ครับหาให้ตายก็หาผมไม่เจอแต่บอกได้เลยนะครับวันใดวันหนึ่งพร้อมเมื่อไหร่ครับนะฮะจะเห็นของจริงเกิดขึ้นมาฉะนั้นวันนี้ครับทอาแบบมาหาไปตรงแห้งนะครับ ตอนนี้เมืองไทยที่เข้าไปอยู่เนี่ยทำกิจกรรมเคลื่อนไหวยังไงให้ความรู้ชาวบ้านลรกจิตจำนึกให้รักชาติบ้านเมืองตัวเองอและให้รู้ความเลยายามของทาหารชั่วคอสอชออว่ามันเลวมันช่วยังไงมันเอาอเรัดเอาเปรียบชาวบ้านยังไงม,มันหลอกลวงยังไงให้ทุกอย่างที่เรามีที่เรามีที่ความคิดใน,นสมองเรามีและให้โอกาสเขาแสดงความแสดงความสามารถออกมามใครพอมีความสามารถ ใครพอมีภาวะผู้นําได้เราจัดตั้งให้เป็นผู้นําในท้องถิ่นนั้นนั้มแทรกเสมเรื่อยๆครับวันนี้แทรกเึมเรื่อยๆผมถึงรู้ข่าวตลอดมีการนอกเหนือจากการให้ความรู้ให้ความคิดแล้วเนี่ยมีการฝึกกําลังด้วยไหมฮะมีการซ่องสมฝึกกําลังซ้อมอะไรเงี้ยมีไหมฮะไม่ใช่ซ่องสมนะครับหลักสูตรทสอประชสมัยก่อนเออเขาเรียกอะไรเขาก็ฝึกนะพสอบปะชารัฐเขาเขาก็ฝึกฝึกร่างกายฝึกจิตใจฝึกสมาธิ นะอย่างน้อยครับการใช้อาวุธก็ต้องฝึกฝึกตัวนี้ไม่ใช่อาวุธนะครับใช้ไม่ไผ่อะไรก็ได้ครับให้ความรู้ครับเพราะเราไม่มีอาวุธไม่มียุทโธปกรณ์ฝึกเท่าที่อุปกรณ์มีครับแต่ฝึกให้รู้ว่าวันใดที่ลุกสู้เขาพร้อมที่จะเอาตัวรอดได้เมื่อทุกคนเอาตัวรอดได้ก็สามารถที่จะดูแลซึ่งกันและกันได้ mm hmm. ฉะนั้นหลักสูตรต่างๆที่เรามีเนี่ยครับเราให้เขารู้มากที่สุด mm hmm. ผมบอกงดที่แล้วว่าทหารฝึกอะไรเราก็ฝึกอย่างนั้น mm hmm. แต่ฝึกวันนี้ครับไม่ได้ฝึกเพื่อเป็นผู้ก่อการร้ายไม่ได้เ่องาสูงครับ แต่วันนี้เราให้ความรู้ของชาวบ้านรวบรวมแนวร่วมที่มีความคิดเดียวกัน<ม>อุดมการเดียวกันรอวันให้มันพร้อมลุกฮือขึ้นสู้ตรงนั้นจังหาเพราะถ้าไม่มีการฝึกฝนครับก็จะไม่มีทักษะในการต่อสู้ทุกรูปแบบ<ม>ฉะนั้นวันนี้ครับทุกอย่างที่เรามีความรู้ผมมีความรู้ผมก็ฝึกอย่างน้อยความรู้ในทหารในช่วงที่เป็นทหารพลานผมก็มาใช้ในการบอกชาวบ้าน<ม>ในการสอนชาวบ้าน<ม>ทำทุกอย่างที่มีความรู้มีครับตอนนี้มีมี กลุ่มประชาชนหรือชาวบ้านที่เข้ามาร่วมความคิดหรือว่ามาร่วมประชุมมาร่วมเคลื่อนไหวเนี่ยมีมีปริมาณที่มากขึ้นไหมครับในพื้นที่มากขึ้นมากๆอกแนวร่วมหนึ่งในครอบครัวนั้นผมเชื่อครอบครัวคุณลุงวัฒนาก็จะยิ่งเกลียดชังทหารในมากขึ้นเหมือนกันและคนต่างๆที่โดนระบอบทหารนะวันนี้ครับผมฝากเสียงนี้ถึงผมเอ่ยได้ครับเพราะว่าเขาโดนกระทาตลอดคุณชาดาไทยเศษไทยเศษที่อยู่ไทยทานี เขาทํากุณงามความดีสร้างความเจริญให้เมืองอุทัยมานานวันนี้ชะตากรรมของคุณชาดาไซเซจที่ดูแลคนอ,อุทยัยช่วยเหลือคนอุทัยมาตลอดโดนกระทําตลอดเวลาลบลูดูหมิ่นตลอดเวลาผมเห็นใจมากๆผมฝากเสียงนี้ถึงคุณชาดานะครับผมเห็นใจพี่มากๆผมไม่รู้จักพี่แต่ว่าผมเห็นใจพี่เคยเจอพี่ในสภาแวบ,บๆฉะนั้นมันเห็นใจมากๆเหมือนกับคนหนึ่งวิชัยปั้นงามนี่เขาอุทัยเหมือนกันโดนกระทําย่ยํายีเล่นงานเขาคลาวหาว่าเป็นนายทุนเงินกู้ นี่คือความจริงไม่เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย <ừ> ฉะนั้นแนวร่วมต่างๆนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาค,<ะ>คน <ừ> ดีๆครับเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องวันนี้อยู่ดีๆครับเข้าเปิดมาตั้งนานกลางบ้านกลางเมืองคาราโอเกะหรือว่าอาบนวดวันนี้คุณไปตีเมืองขึ้นใหม่เหมือนกับทําบินมอเตอร์ไซค์นะครับเข้ามีเอกสารถูกต้องเสียภาษีถูกต้องแต่ไม่ได้เสียให้กูไปเสียให้คนอื่นฉะนั้นกูต้องไปจับมึง <ừ> เพื่อมึงจะขึ้นกับกูโ <ừ> ดยเฉพาะคนหนึ่งที่เป็นตัวการใหญ่และกินมุมมามากที่สุดในเมืองไทยตอนนี้นั่นคืออไแดง ไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวสวาปามมากที่สุดผมจะบอกให้เพราะนั้นวันนี้ครับเมืองไทยครับไม่ต้องห่วงแนวร่วมผมเกิดมากขึ้นตลอดเวลาเลาะคุณสายร้ายป้ายสีผมถามเลยครับสอสอปที่ปัดยุคสุเทพทศวรรษมึงไล่ดูดิครับว่าสปกตอนนั้นครับนะใครอนุมัติทําไมเขาวนนั้นมันถึงออกโฉนดได้ก็ปักใต้ฐานรที่ทําขึ้นมาวันนี้บาปกรรมมาตกอยู่ใรครับเสียบุญชัยบาปกรรมมาตกวัฒนกายครับ วัร,รมการหยุดแล้ววันนี้คุณก็ยังไล่ล่านะครับคุณออกกฎหมายไปยึดทรัพย,ย์ปปงยึดทรัพย์ไปตรวจสอบไปยึดคอนโดไปยึดสาร,รพัดผมนึกบอกว่าวันนี้พี่น้องธรรมกายครับพวกคุณนะครับถ้าคุณยังนิ่งอยู่ไม่สู้นะคุณจะโดนตลอดเวลาเหมือนกับที่หลวงพ่อโดน<ร>ย้อนมาที่คุณจอมถามว่านี่แหละครับแนวร่วมต่างๆที่เขาได้รับก,การกระทําย่ํายีกดขีต่ตลอดเวลาเขาเริ่มนะครับนะฮะลุกฮือขึ้นมาเรื่อยๆ แต่บางครั้งสถานะในการแสดงออกเขายังไม่กล้ามากแต่พี่น้องต่างจังหวัดที่ผมประสานที่ผมเดินทางครับตั้งแต่อีสานใต้จนถึงภาคเหนือณนะปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยครับพี่น้องทั้งหมดเขาบอกเลยครับว่าโกตีเอาไงเอานั้นนะพร้อม <c oughs> พร้อมที่จับมือกับโกตี <c oughs> ผมไปผมมีแต่สิบิ้วสิบนิ้ววันทาไม่มีอะไรครับแต่ชาวบ้านให้การต้อนรับอย่างดี <c oughs> เพราะเขารู้ว่าวันนี้ครับมันโจรคลองเมืองมามันคลองเมือง ทุกคนพร้อมที่จะล้มมันนะฮะที่จะล้างรัฐบาลชั่วพวกนี้ออกไปให้ได้ครับอืมครับในการเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ผ่านทาง Youtube อันนี้ไม่ไม่ได้ทําแล้วใช่ไหมถ้าอย่างนั้นผมไม่ผมไม่มี Wi-Fi ครับอ๋อวันนี้ที่ได้คุยกับคุณจอมพระบังเอิญว่าเข้ามาซื้อของกินของใช้ในเมืองอแล้วก็ได้นัดมาไว้ผมก็รอผมก็ไปหา Wi-Fi ที่อ่าไวไฟผีก็แล้วกันครับซิมมาใช้ได้ถึงได้คุย ผมไม่มีโทรศัพท์ออ่ไลายที่พี่น้องเอติดต่อกับผมผมก็ทิ้งหมดเพื่อความปลอดภัยอืผมใช้การพูดปากต่อปากเพราะว่าการสื่อสารทางการไทยมันสามารถจับสัญญาณได้จับจุดพิกัดได้ผมต้องเซฟทุกอย่างวันนี้ผมไม่มีไลน์ไม่มี Youtube อะไรครับและก็ที่สําคัญครับอ่าผมเรียนนิดหนึ่งเพื่อเป็นประโยชน์วันนี้ขอขออนุญาตครับคุณจอมมีพี่น้องแนวร่วมบางท่านที่บอกว่าผมแชทไปตรงนั้นและผม แชทไปตรงนี้ครับขอโทษนะฮะคือขออนุญาตอย่าเอาชื่อผมไปใช้ตรงนั้นเลยครับผมไม่เคยไปขอเรียลลัยเงินใครนะครับบางคนบอกว่าเนี่ยก็อันนี้ผมคือโกตีนะครับเอาโลโก้สายมาน้อยไปไปขอความช่วยเหลือต่างๆครับะฮะอย่าไปทําเลยครับผมไม่เคยแชทกับใครครับเพราะผมอยู่ในป่านะฮะมือผมไม่ว่างครับผมต้องถือของป้องกันตัวตลอดเวลาฉะนั้นผมไม่มีเวลาถือโทรศัพท์ถือมือถือนะฮะก็ขออนุญาตตรงนี้แล้วก็ผมยังไม่ตาย ผมไม่ได้เป็นเอดผมไม่ได้เป็นมะเร็งผมไม่ได้ติดยาบ้าติดยาเสพติดผมเกลียดสิ่งพวกนี Led> ้มากมากนะผมร่างกายแข็งแรงครับคุณจอมนะครับฉะนั้นวันนี้คร like> ับอยากล่าวหาผมเลยนที่ผมทํางานผมไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวเราทํางานเป็นทีมผมมีแนวร่วมที่พี่น้องเพื่อแนวร่วมต่างๆโดยเฉพาะนักสู้นักสู้ที่พร้อมจะสู้ทุกรูปแบบเพื่อมีกําลังใจผมอยากจะหาขอโอกาสตรงนี้สักสองสามนาทีให้คุณจอมได้เดี๋ยวจะให้สายพเดจ ได้ส่งเสียงถึงพี่น้องด้วยว่ายังยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้โดนจับและจับมือร่วมงานกับทํางานกับหายมาน้อยอยู่หรือว่าโกเติอยู่ครับครับเชิญหายมเด็ดทักทายพี่น้องนิดนึงครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักประชาปนตจที่ต่อสู้เสื่อประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนนะครับผ่านม่็นคุณจอมาเห็นหน้าได้ไหมครับอยากเห็นหน้าขอขอไม่ไม่ได้นะครับโอเคได้อยากฝากถึงพี่น้องประชาชน ที่ต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับเรายังสู้เรายังร่วมกันอยู่เรายังทํางานนะครับผมกับสายหมาน้อยยังยืนหยัดสู้ตอนนี้จะอยู่อีสานใต้ขยับมาอีสานเหนือแล้วขึ้นเหนือแล้วตอนนี้นะครับจะมีโอกาสเนี่ยจะไปเจอพี่น้องทุกหมู่เหล่าที่ร่วมต่อสู้นะครับก็รอกันสักหน่อยแล้วเราจะได้ร่วมกันเราเจอกันนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านนะครับคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับคุณวุธิพงศ์กฎธรรมคุณนะครับซึ่งก็เป็นนักเคลื่อนไหวที่ประกาศตัวเองชัดเจนนะครับต่อต้านรัฐบาลปฏิการทหารคอสชที่อยู่ในต่างประเทศแต่เขาเพิ่งยืนยันเมื่อสักครู่นะครับว่าตอนนี้อยู่ในเมืองไทยนะครับในภาคเหนือและภาคอีสานในการเคลื่อนไหวซึ่งก็ ต้องติดตามกันดูนะครับว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นเป็นอย่างไรนะครับนี่คือทุกบทของรายการเสียงไทยเพื่อเสริภาพของคนไทยในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ